ฮัลโหล สวัสดีอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีมาพี่น้องมาซิมส้มผัก ส้มผักที่คั้นมื้อนั่นล่ะ มาซิมเบิ่งว่าเป็นไป อืม พอดีแซ่บเลยพี่น้อง สิเอาไปกินกับข้าวปุ้นเด้เนี่ย อืม ไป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 กินกับข้าวปุ้น อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีมาแล้วจ้ะโอ้ยหิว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  หิวอย่างรุนแรงนะคะ อันนี้ ส้มผักส้มผักที่เจ้าของคั้นเองสิมากินกับไอ้ ขนมจีนพี่น้องข้าวปุ้น ข้าวปุ้นถาดใหญ่ๆเลย นี่ จักผักอีตูจักถั่วงอกใส่เข้าไป สุดยอด มาเลยจ้ะบ่สุผู้สุคน ลุยต่อเลยไม่ร้อนเลยนะ อืม ถาดคือเดือกเดืองดังเหรอ บิ๊กลูกโดดพี่น้อง บิ๊กลูกโดดนะจ๊ะ หิวอย่างรุนแรงเลยข่อย มื้อนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศ เขามานั่งกินอยู่หน้าบ้าน ร้อนแสงมั้ง ไปเก็บก็ซ้อมมันเตรียมพร้อม เตรียมมาแล้วจักสิได้ใช้บ่ได้ใช้ โอ้เสียงท้องร้อง เพราะว่าหิวข้าวอย่างรุนแรง น้ำยาป่า ใส่ลูกชิ้นปลา บิ๊กลูกโดด ส้มผักเจ้าของคั้นเอง พริกหยวก เอามาเฮ็ดลูกโดด แซ่บเด้อ ตอนแรกว่าสิเข้าไปนั่งในสวนผัก แดดมันร้อนแล้ว แดดมันเริ่มร้อน หันไปนั่งหน้าผากคือสิเหลี่ยมโม่งๆอยู่ก็เลยบ่ไปนั่ง ธรรมชาติล้วนๆเลย บ่ได้ยินเสียงรถเนาะ มันหยังดอก ก็สิได้เข้ามาในบ้าน แมว ข้อยปล่อยแมวออกมื้อเช้านี้ ข้อยปิดประตูไว้ให้นะ นางเข้าบ้านบ่ได้ ต้องมาเปิดประตูให้นางเข้า สิได้เฮ็ดประตูแมวลอดออกลอดเข้าอยู่ดอก ลูกโดดนี่หวานหวานนะนี่ มันบ่เผ็ดจี๊ดจ๊าดคือจั่งอั่น เราใส่พริก พริกอั่นสีฟ้าแดงไหม อันนี้มันก็เผ็ดอยู่ แต่ว่ามันบ่เข้ากันแบบ แบบเผ็ดขนาดนั้นนะ อืม แซ่บอ่อนซ้อน ส้มผักก็บ่ บ่ทันได้ส้มแรงพี่น้อง ส้มพอดีกิน อืม สุดยอด อืม โอ้ย ผ้าอิหยังก็ซะมาออกนอกจอแท้เนาะบัดนี้ กินจนว่าสิจบคลิป ผ้าข้อยเอามาเช็ดโต๊ะ อืม บ่แม่นอ้าปากกว้างเห็นเดือกไก่แล้วบ่ข้อย แซ่บลืมคาวเลย อืม เปิดบรรยากาศแซ่บหลาย อืม แซ่บ แซ่บอีหลี บ่ค่อยได้นั่งกินแบบ บ่ค่อยได้นั่งกินแบบเงียบๆจั่งซี้นะ ปกติก็สิได้ยินแต่เสียงรถฟึดฟัดฟึดฟัดจั่งซี้นะ แม่คอเลาย่างมาหาไก่ เลาย่างไปทางใดแล้วบุ อืม สุดยอดอีหลี ต้องดูดไม้ดูดมือ อืม อืมบ่แม่นหยังเด้นี่มุนๆนี่ แมว ลูกแมวข้อยย่อง อืมโดนแล้ว อืม ลูกโดดลูกสุดท้ายหั่นเผ็ด เผ็ดแต่ว่ามันก็ไคอยู่ มันบ่เป็นปี๊ดปี๊ดคืออย่างอั่น เราใส่อั่น เราใส่อั่นลูกโดดไอ้ พริกชี้ฟ้าแหมพี่น้อง เดี๋ยวสิโซยต่ออยู่ ยังน้อยน้อยยังบ่หลาย แต่ว่ามันสิโดน ขอตัวลาพาจาก อุ้ย ขอโทษค่ะ เอ้ามันยังบ่สุดอีกอยู่โอ้ยบ่มีมารยาทอีหลีเนาะข่อยนี่ ไปแล้วเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ปลอดปลอดภัยปลอดโควิด สิบเก้า รวยรวยเฮงเฮงปังปังปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เอ้า นกอีหยังหั่นพี่น้องตัวสีเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสิให้เบิ่งนกอีหยังตัวสีเหลืองโอ้ยพี่น้องก็ว่ากูสิถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งบินหนีจ้อยวันนี้แหม เออตื่นข่อยแม่แม่ข่อยขยับกล้องซูมไปอาลานเลยพุ่น เข้าป่าไปพุ่น โอ้ นกอีหยังบ่นี่คือยังนกแก้วนี่พี่น้องแต่ว่ามันตัวสีเหลืองปีกมันเขียวๆแหม อือไปอาลานเลยโอ้งึดหลาย